สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็เต้ยลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เก็บของเตรียมแล้วแล้ว ก็จะมีศิลปินส่วนหนึ่งที่เขาจะไปอ่า ไปที่อีสานลำเพลินต่อนะครับผม
ลดหุ่น
อ่าฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ให้ออกกล้องให้ให้ออกช่องนี้คนดังก็ได้นี่ก็ได้
คนดังอยู่ใส่ผู้ติดตามว่ากระเตื้องเลยเดี๋ยวนี้
โอ้เพิ่นแปดพันแล้วมันเป็นบอกนะน้องแก้มนะครับผมน้องแก้มปนัดดา
มาทันฮอด
ยังไม่อาบน้ำเลยเนี่ยเน่าโอ้ย
ไปเข้าห้องน้ำค่ะด้วย
เขาจะไม่ด่านเขาอยู่บ่แถวนี้
บ่แม่นเพิ่นบ่แม่นหม้องแลกตังค์
ย่างหามืดเนาะ
อันนี้พี่เอกเอาใส่เหรอ
สวัสดีครับ
เพิ่นล้างหน้ากันเบิดหลายแล้วผมมันได้ล้างหน้ากับผู้ผึก กับแก้ม จะเก็บ
เหรียญสิบอ่ะ
จะเก็บหน้านี้ไว้งานพรุ่งนี้ครับผม
พี่ขิมไปตั้งเหรียญไหม
หยอกหยอก
อะไรเพียง
จะบอกว่าวันนี้มันมีเรื่อง แบบว่า อัน ก็คือบ่ได้จบคอนเสิร์ตปั๊บก็เต้ยลาเลยไหมครับแล้วนี้หมู่เราก็พากัน แม่นขึ้นบ่ทัน ผมก็ขึ้นแต่ว่าช่วง ช่วงครึ่งเพลงเพลงเต้ยลาเพลงอั่นยกมือขึ้นบ๊ายบายเพลงสุดท้ายครับผมก็ขึ้นตอนนั้นล่ะ แล้วก็เลยแบบมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ออกฉากเลยเนี่ยครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมเวลามันมันฟ้าวแรงนะครับผมแล้วก็อั่น ศิลปินเพิ่นส่วนหนึ่งมันก็ต้องฟ้าวไปงานอีกต่อไปนะครับก็ต้องแบบ มันต้องเที่ยงคืนเป๊ะๆเลย
นี่เองผม
ใครอะไม่รู้จักอ๋อพี่เต้ย เหมือนผู้ชายมันเกย์เลยเนาะ จะอาบน้ำก่อนบ่นี่
หากินเขาก่อน
ไม่กินเหรอ
เข้าไปกินสองคนนี่ไป
บักแก้มก็ไปนำเด้บักแก้มสิไปอยู่ บักแก้ม
เขาก็สิถามเขาเรา
แก้มไปกินข้าวบ่เนี่ย หนูว่าจะอาบน้ำแล้วนั่นน่ะ ผู้เพิ่นก็สิไปกินเด้อ ไปเซเว่นบ่
ไปสองคนนี่ ไปก่อนเด้อสัน
เออ
เอ้าผู้หนึ่งสิอาบผู้หนึ่งสิไปกิน ขิม
ไม่กินข้าว ก็รอแก้มไงแก้มเปลี่ยน
ครับครับครับ
ก็เจ็บ ไปเอาเสื้อ
นี่ว่ามองอาบน้ำ
โอ้
ฟังเลยนะ เร็วเร็วเข้าไปนั่น
พรุ่งนี้เอาเสื้อผ้าไปซักดีกว่าจำได้ว่ามันมีเอ่อ ที่ซักผ้าแบบอบนะครับผม พี่เอกเดี๋ยวเอาบัตรประชาชนมาแล้วบอ
ก็พี่กระถ่ายอยู่นี่ไง
อยากเอาเงินเข้าบัญชีมากๆเลย
ไปกินนะ
กระเป๋าหนาก็มั้ง แต่ไปกินอะไรที่เรา
อะไรก็ได้ที่เห็นแล้วอยากกิน
เนี่ย
ก็รอน้องก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ
ได้ไหมได้ไหม
สิว่าใดมาเอียงเขากินจะว่าเบิร์ดล่ะ
ก็บอกก็บอกว่าก็รอนึกว่าขิมจะอาบน้ำไง
จากพี่เดียมันบอ
ก็ขิมอาบน้ำเพราะว่าขิมไม่
ใช่
เออมันอร่อยมากเลยเขาเรียกว่าเค้กหน้านิ่มใช่
กิน
เนี่ยพี่เพิ่งเนี่ยพี่เดียมาฝากนะครับฝากทุกคนเลยแมันบอกถึงไหนบอก
ไหม
แม่นเราน้องบ่กินนมน้องเอามาให้พี่
เนี่ย
อืม
น้องบ่กิน
วายุคือเป็นใครใคร
ฮะใครใคร
ไม่มันเป็นน้ำผลไม้มันเป็นมันอันนี้เดียเออ
มันเป็นน้ำผลไม้มันไม่อ้วนมันไม่อ้วนนะคะ
ก็คนเราเลยนะเนาะเคยคิดอะ
สำหรับมื้อนี้น้องพึ่งก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่า ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปนอนแล้วค่ะแต่พวกน้องพึ่งสินอนถึงแล้วค่ะเพราะว่า
ครับผม
มื้อนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่กดติดตามขอบคุณทุก ยอดวิวทุกความคิดเห็น
ฝากกดไลค์
ทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องพึ่งมาตลอดด้วยค่ะน้องพึ่งก็ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายค่ะ
พี่คิดไปช่องนี้น้ำแน่
ค่ะก่อนจะปิดคลิปก็
อ่ะ ตอนนี้ก็
ฝากช่องน้องพึ่งแน่ด้วยค่ะ
โอ้ผมจะความผู้ติดตามไลฟ์
ช่อง <laughs> ช่องพึ่งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์ Official นะคะ ฝาก เอฟ ซี น้องก๊อฟเอ็นดูหนูอีกสักคนเลยนะคะ สำหรับมื้อนี้ พวกน้องๆ พี่ๆเพิ่นก็แยกย้ายกันสิไปเตรียมตัวไปนอนแล้วนะคะ ตอนนี้พวกหนูก็ขออนุญาตไปหาข้าวกินกันนะคะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ
อ่ะปิดคลิปให้ได้แบบนี้อ่ะปิดคลิปให้ได้แบบนี้อ่ะ
บ๊ายบาย
เสือให้ปิด
ค่ะสวัสดี
ครับ
คลิปค่ะ